ต้อนรับเข้าสู่เดือนกันยายนนะคะ เราก็มีรัฐบาลใหม่แล้วนะคะ ก็จะเป็นรัฐบาลที่นำโดยนะคะ ท่านเศรษฐาทวีสินเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย เห็นไหมคะ เหลืองแดงปรองดองนะคะ ก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยก็ขอให้เรารักมั่นกันไว้นะคะ Theptidapayakorn ดูดวงนายกไม่ผิดใช่ไหมคะ ว่านายกคนที่ 30 นั้น เราจะได้คนที่ไม่ใช่คนไปเป็นฝ่ายค้านตอนนี้นะคะ พรรคที่เป็นฝ่ายค้านตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวของนะคะ ของมงคลเนี่ยเราจะมีอะไรบ้าง ก็สามารถกดติดตามคลิปได้นะคะ ครบ 20,000 แล้วเราจะมีของรางวัลสุ่มแจกก็จะเป็นของพวกนี้ หรืออยากได้ก็ซื้อได้เลยค่ะ เป็นการอุดหนุน Theptidapayakorn นะคะ ผัวก็ไม่มีพ่อก็ไม่มีเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่ต่อไป อันนี้นะคะไพ่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ไพ่ อันนี้นะคะเป็นข้อมือนะคะ ไหมทองนะคะ ก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะ ความสุขความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ความสุข แล้วก็มีแต่ความรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ก็จะกินไม่หมด คือแบบว่าจะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็ความรุ่งเรืองเห็นไหมคะ ไหมทองนี่ใส่ได้นะคะ ทั้งสีเหลืองสีแดงนะ เป็นการที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความปองดองสมานฉันท์รวมไปถึงนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองมาด้วย อันนี้โทนสีเหลืองๆนะคะ อันนี้เป็น Tiger Eye ก็จะมีความหมายว่าเป็นตาที่3 แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามา แล้วก็มีแต่เรื่องราวของความรุ่งเรืองนะคะ Tiger Eye มีความหมายว่าเราจะปกป้องปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย แล้วก็นำเรื่องดีๆเข้ามา ก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา อันนี้คือ Tiger Eye อันนี้ก็คือไหมทองนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ก็แชทมาสอบถามราคานะคะ เพราะว่าเราจะร้อยให้นะคะ ตามน้ำหนักตัวก็ราคานะคะ เกรด A เลยเนี่ยก็ 700-800 หรือ 650 แล้วแต่ปริมาณเม็ดที่เราจะเพิ่มให้ค่ะ แล้วเราก็จะมีของแถมนะคะ ใครอยากเรียนดูดวงกับ Theptidapayakorn ก็แชทมาได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาค่าดูดวงของเรียนดูดวงของเราเนี่ยไม่แพงแล้วก็เป็นอาชีพได้นะคะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี แล้วก็โทรมาดูดวงก็มีโปรโมชั่นนะคะ โทรทางไลน์ 1,000 บาท แล้วก็ดูดวงนะคะ 6 ข้อนะคะ ทาง LINE ID นะคะ พิมพ์นะคะ โทรดูดวงนี่ 1,100 พิมพ์นี่ก็ 299 นะคะ ก็โปรโมทกันทุกคลิปเลย เพราะว่าเราจะต้องนำเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการทำคลิปนะคะ กดติดตามนะ เดี๋ยวครบ 20,000 เดี๋ยวจะมีของรางวัลสุ่มแจกก็แจกกันไปแล้วนะคะ ก็เรามีรัฐบาลใหม่นะคะ แล้วประเทศเราก็ยังคงมีศักยภาพที่ดี มีคนมาลงทุน มีนักลงทุน แล้วเราก็จะเป็นนะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งในอาเซียนที่เราแบบไม่เป็นรองใครอาจจะเป็นรองในเรื่องราวของสิงคโปร์ในเรื่องราวของ ทองคำนะคะทองคำสำรองระหว่างประเทศแต่ว่าเราก็ยังยืนหนึ่งค่ะอยู่ในอาเซียนนะคะในหลายๆด้านเราก็พร้อมที่จะก้าวหน้าไปแล้วก็ผลักดันนะคะรัฐบาลปรองดองนี้ให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะการทะเลาะกันประเทศชาติไม่ได้อะไรดังนั้นปรองดองและนำพาประเทศของเราไปสู่ความสุขความสงบดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะความรักเหมือนกันเราสามารถที่จะขับเคลื่อนนะคะสังคมไปด้วยความรักเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายนะคะของ12ราศีนะคะประจำเดือนกันยายนเดือนที่ผ่านมานี้นะคะเดือนสิงหาคมออกงานเยอะนะคะเดือนกันยาก็ออกงานเยอะดังนั้นคลิปก็จะลงช้าไปสักหน่อยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอคลิปนะคะวันไหนเช่นเจอคลิปวันที่12 15หมดอายุคลิปก็คือลงของเดือนหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูได้นะ เช่นลงวันที่10แล้วเดือนหน้าเราลงวันที่12ก็ดูของเดือนหน้าอายุคลิปก็จะไปจนถึงวันที่12นะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายดีๆของ Theptidapayakorn กันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะในเรื่องราวความรักว่าดวงของคุณนี้จะเป็นยังไงความรักนะคะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราล้างไพ่ก่อนนะคะ ล้างไพ่เราก็จะดูว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างไพ่มีทั้งหมดนะคะ3กองเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะคะว่าเป็นยังไง ไพ่ใบแรกนะคะ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ค่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันว่าเรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบที่1เรามาดูกันว่าเป็นยังไงใบที่2นะคะเดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวจัดเรียงนิดนึง เดี๋ยวเราดูนะคะก็คือช่วงนี้เนี่ยเราจะลงคลิปช้านะคะดังนั้นเนี่ยคุณที่กดติดตามเนี่ยก็สามารถที่จะ ดูดวงของคลิปนี้นะคะแล้วก็หมดอายุเนี่ยถ้าเกิดว่าลงใหม่ก็คือหมดอายุช่วงนั้นนะคะก็คือหมดอายุคลิปนะคะช่วงเดือนใหม่นะคะวันที่เท่าไหร่ก็ว่าไปเพราะว่าเราจะลงคลิปช้านะคะ10กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบแรกนะคะก็คือตัวของคุณช่วงนี้จะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักที่ดีแต่อาจจะมีปัญหามีอะไรเข้ามาบ้างคุณก็ต้องแบบพยายามทำให้ความรักของคุณเนี่ย จางหายไปไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากคือหมายถึงว่าปัญหาที่เราอุปสรรคต่างๆในเรื่องราวของความรักเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นเรารู้สึกว่าเราคิดเยอะเราคิดอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้เหตุผลนะคะช่วงนี้คนรักของคุณค่อนข้างดีค่ะทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหาความไม่เข้าใจกันเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยก็พยายามคุยแล้วก็พยายามปรับความเข้าใจกันแล้วว่าทุกอย่างก็ดีอะค่ะ ค่อนข้างดีดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทำอะไรก็จะมีความรู้สึกที่ดีนะคะ มีสิ่งดีๆมาให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักค่อนข้างดีงามเลยแหละ ส่วนนะคะ คนรอบข้างของคุณช่วงนี้เขาก็จะมีความโรแมนติก มีความเข้าใจกัน และมีอะไรดีๆเนี่ยที่จะแบบเข้ามาแล้วมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักมันมีแต่เรื่องดีๆ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ย คุณควรที่จะทำอะไรที่จะมีเรื่องดีๆเข้าหากัน ส่วนคนรอบข้างเขาก็ดีต่อคุณนะคะ แต่ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นช่วงของความสุขสงบ ดังนั้นคุณอยากจะมีอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นการทำให้รู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรเงี้ย คุณก็ต้องเป็นคนจัดการทำเอง เช่นอาจจะส่งสติกเกอร์ ส่งข้อความไปหาคนที่คุณรักอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีการเริ่มต้นอะไรที่ดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นความรักที่เจิดจรัสแล้วก็บรรเจิดและทำอะไรได้ดีๆ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นได้ ดังนั้นตัวของคุณก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องระแวงนะคะว่าเอ้ยเนี่ยทำไมช่วงนี้ความรักเราสงบจัง คุณก็ต้องพยายามไปหาเรื่องตื่นเต้นมาเล่าให้เขาฟัง ความรักของคุณก็จะมีแต่เรื่องที่สดใส และทำอะไรที่รู้สึกว่ามันดี มันงาม มันอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่ามีการเริ่มต้นที่สดใส และทำอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น คุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นอะไรที่สดใส และมีอะไรที่แบบดีๆ งามๆเกิดขึ้นนะคะ ขอให้ความรักของคุณมีแต่เรื่องที่ดี แล้วก็เรื่องที่งาม แล้วก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนรักของคุณช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนี่ย เขาจะเป็นคนที่คอยปรับความเข้าใจนะ เขาเป็นคนที่ดีทีเดียว ดังนั้นเนี่ย ถ้าอุณหภูมิความรักของคุณรู้สึกว่ามันสุขสงบ มันไม่เย็น มันไม่ร้อน คุณก็ต้องเป็นคนที่เพิ่มอุณหภูมิตรงนั้นนะคะ ให้มันแบบดีขึ้น แล้วก็มีอะไรที่ดี อาจจะแบบว่างๆเราก็ไปคุยกัน หรือว่าเราก็ไปปรับความเข้าใจหากันอะไรอย่างนี้ค่ะ ช่วยกันแล้วทุกอย่างก็จะโอเค ดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น ขอให้คุณเนี่ยพยายามทำตัวให้มันมีแต่เรื่องราวที่ดี แล้วก็มีเรื่องที่บรรเจิดในชีวิตของคุณนะคะ ทุกอย่างของคุณก็จะโอเค ส่วนคนรักของคุณอาจจะช่วงนี้จะรู้สึกว่ามีปัญหามากมาย มีอะไรที่แบบคุยแล้วไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจแล้วก็คุยกันให้รู้เรื่องชัดเจนนะคะ พอปรับความเข้าใจแล้วคุยกันแล้วเนี่ยให้รู้เรื่องชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องที่ ดีๆมีแต่เรื่องอะไรที่แบบมีความก้าวหน้าให้ซึ่งกันและกันแล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นในทิศทางที่บวกแล้วก็มีอะไรที่ดีๆเข้าหากันคุณก็จะได้รู้สึกว่าความรักของเราเนี่ย มันมีแต่เรื่องที่ดีๆนะ ส่วนคนรอบข้างช่วงนี้เขาก็จะส่งเสริมคุณแต่คนรอบข้างช่วงนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะเขาอาจจะมาขอหยิบยืมเงินคุณแล้วก็มีเรื่องอะไรเข้ามาเยอะดังนั้นเนี่ยการมาขอหยิบยืมหรืออะไรเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ย สามารถที่จะ คุณก็จะสามารถให้คนรอบข้างเนี่ยยืมเงินได้แต่ว่าเขาอาจจะแบบคืนช้าคืนอะไรสักหน่อยอย่างเงี้ยก็อย่าไปมีปัญหาแต่ว่ายังไงเนี่ยคนรอบข้างก็ คืนเงินคุณได้นะแต่ว่าเป็นลักษณะของการหมุนเงินแต่ว่าคุณกับคนรักอาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องราวอย่างเงี้ยอาจจะแบบอยากจะให้เขายืมเงินหรือไม่ให้ยืมอะไรเงี้ยคนรอบข้างของคุณเนี่ยอาจจะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยแต่ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายได้ความรักช่วงนี้ของคุณก็ควรที่จะจูงมือไปวัดหรือว่าไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วทุกอย่างก็จะโอเค ก็ไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปตามวัดต่างๆนะคะทุกอย่างก็จะโอเคได้ดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย คุณก็ต้องพยายามคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจเมื่อคุณคุยแล้วปรับความเข้าใจแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะค่อนข้างดีนะคะคุณก็ควรที่จะมีสิ่งดีๆเข้าหากันพอคุณมีสิ่งดีๆเข้าหากันแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะโอเคคุณอย่าไปเครียดอย่าไปรู้สึกว่า ชีวิตของเรานี่เอ๊ะทำไมเรายังไม่ โอเคไม่มีความโรแมนติกอะไรเยอะๆนะคะดังนั้นความรักของคุณเนี่ยก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปพอค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนี่ยความรักทุกอย่างมันก็จะมีความสุขสนุกสนานแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันค่อนข้างปลอดโปร่งแล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะชีวิตของคุณช่วงนี้ก็จะมีแต่ความสุขนะ ส่วนถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกเซ็งๆเครียดๆอะไรเงี้ยค่ะคุณควรที่จะไปเดินเล่นพอคุณไปเดินเล่นหรือว่าไปตามสถานที่ที่มีธรรมชาติคุณก็จะรู้สึกปลอดโปร่งมีความสุขทำอะไรแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีดังนั้นเนี่ยเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยคุณก็จะต้องแบบทำอะไรให้ดีแล้วมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นดังนั้นตัวของคุณกับคนรอบข้างนี่ ควรที่จะทำแต่เรื่องที่ดีแล้วมีอะไรที่มีแต่ความสุขนะคะส่วนคนรักของคุณช่วงระยะนี้เนี่ย อาจจะ แผ่วๆไปบ้างยังไม่รู้สึกว่าแบบเขาทำอะไรแล้วรู้สึกแบบ ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรคุณก็หาความตื่นเต้นของเองอาจจะแต่งตัวสวยๆหล่อๆพากันไปกินข้าวตามสถานที่ที่โรแมนติกนะเพื่อเป็นการจุดเชื้อไฟหรือเติมอุณหภูมินิดนึงเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยความรักจืดชืดจืดจางแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่โอเคนะคะดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยคุณจะต้องพยายามทำให้ความรักของคุณเนี่ยไม่จืดชืดพอความรักของคุณไม่จืดชืดแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะโอเคเมื่อคุณโอเคแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะขอให้คุณมีความสุขในเรื่องราวของความรักทำอะไรต่ออะไรในเรื่องราวของความรัก มีแต่เรื่องที่ดี แล้วพอมีแต่เรื่องที่ดีแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะ โอเคนะ ดังนั้นขอให้คุณทำอะไรดีๆในเรื่องราวของความรัก พอคุณทำอะไรดีๆในเรื่องราวของความรักได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ อย่างดีแล้วก็สวยงาม ขอให้คุณเนี่ยทำอะไรแล้วเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ก็ควรที่จะแบบเติมเชื้อไฟเติมความโรแมนติกเข้ามาแล้วทุกอย่างก็จะโอเค อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียส อย่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณไม่ซีเรียสไม่เครียดแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะ ค่อนข้างปลอดโปร่ง แล้วมีแต่เรื่องที่ดีๆเข้ามา แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างพอมันมีความไม่ตึงเครียดไม่อะไร มันมีเรื่องดีๆเข้ามา คุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องที่ดีๆ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่อง ที่โอเค แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ โอเคนะ ขอให้เรามีแต่ความก้าวหน้า มีแต่เรื่องที่ ดีๆ อาจจะ มีความรู้สึกว่ามัน ทำอะไรช่วงนี้อาจจะ ไม่หวาน คุณก็พยายามเติมความหวานนะจ๊ะ เราเป็นฝ่ายที่เติมความหวานและเติมความเข้าใจให้กันเรา ทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะโอเคนะ ต้องเติมความหวานให้กันและกัน ซึ่งกันและกันแล้วทุกอย่างก็จะดีจ้า